สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบนะครับผม ผู้ใดเบิ่ง สิโชว์แบบบ่ต้องใส่ผ้าแบกกันซั่น เฮ็ดดีด้วย เฮ็ดดีด้วย เออ <laughs> ลายแรกของปีเดียว <laughs> ลายเดียวนี่ละ ลายเดียวนี่ละเบิดปี <laughs> ขี่มาลายเดียวครับ เฮ็ดดีครับผม
เร่งไล่นะ เร่งไล่ละ
ได้สองลาย เฮ้ย เกือบครับ เกือบ คลาสสิกอีหลี ไอ้เตี้ยได้หลายอยู่ เอือเอือไปแล้วรถ ต้องว่องไวนะครับผม เลี้ยงได้ทุกอย่างเนาะ บ่รถไถ รถมอไซค์ก็แล่งได้ เออ เลี้ยงได้ทุกอย่างอีหลีเนาะ
ยัง
ฮะ
ฮะ
เลี้ยงได้ทุกอย่างอีหลีวะ ขนาดในป่ายังแล่งได้ <laughs> แล้วมาแล้ว จีน เพื่อน้ำข้น
ปานคัดมือว่ะ
ฮะ
ปานคัดมือว่ะ
เอ็ดคัดดินว่ะ
แม่น
ปล่อยไปได้ดับอย่างเดียวเนาะ ต้องเหยียบไปเนาะ
คัดมือมันบ่ดับแล้วดับเลย
แม่น ปัดโต ครับ เพิ่งได้แล้วนี่ครับผม ลายแดงๆ งามๆ ครับ เพีย อ้น จมขึ้นเลย
เตะขึ้นเลยอ้วน
อู้หู เอาแท้ตัวนี้
ไปได้ต้องลงลานเนอะ ต้องลงลานเลยนู้น นู่นกันนู้น อ๋อ ลงลานต้องตั้งตรงนี้
ไม่แกจะนะ แถวนั้นครับ โอ้
เนี่ยได้เหรอ
ได้ 10 น้อยๆ ละ 12 ลาย
8 ลาย
เจ้าล่ะ ได้ 12
เร็วจริงไอ้ชิ้นนู้นเนี่ย
ปลาชุดพุ่นก็สดครับแท้
19 ไป 19 20 เลย
รถดำครับผม